อ่าเดี๋ยวพามาเดินตลาดท่าเสด็จนะครับพี่น้อง ย่างไปย่างมากับมาเลาะตลาดท่าเสด็จนะครับ ก็จะมีของจาก นี่ทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งลาวนะครับ หลายๆที่มารวมกันนะครับนี่จะเป็นของพวกจีนนะครับพี่น้อง เออ บรรยากาศก็ดูสีสัน อืม สินค้าจากเมืองจีนหลากหลายนะครับ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะอันนี้เครื่องรางของขลัง เครื่องเซรามิก อันนี้พัดสวยๆจ้ะนี่นะครับ ของหลายของหลายมีทุกอย่าง หลากหลายนี่ลำโพงลำโพง อ่าตรงนี้จะเป็นอาคาร นี่ จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเสด็จเนาะที่ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้ากับราชินีเพิ่นเสด็จนะครับ จะเป็นท่าเรือเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ อันนี้ก็ตรงมาทางนี้นี่นะครับ โอ้เดี๋ยวจะผ่านเมืองอันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวนะครับอ๋อเป็นขายโอ้เป็นแบบเก่าเป็นขายนี่ เออนี่ปิ้งกล้วย นี่ปิ้งกล้วยข้าวเหนียวปิ้ง จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาเมืองอันนี้นะครับ เป็นเป็นด่านศุลกากรเก่านะครับ นี่นี่นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ตรงสะพานใหม่แล้วเนาะพี่น้องที่เป็นสะพานไทยลาวนะครับ อันนี้จะเป็นนี่นะครับ นี่ จะเป็นศุลกสถานนะครับ แต่ก่อนก็คือแปลเป็นด่านศุลกากรนะครับ ประมาณนี้เนาะนี่นะครับ เออ นี่ อาคารเก่านะครับ อืม บรรยากาศเดิมๆเนาะนี่ครับตรงเข้ามาก็จะเป็น ท่าเสด็จแล้วกันตะกี้จะเป็นดั้งเดิมเนี่ยแต่ก่อนท่าเสด็จจะเป็นเครื่องเงินจะหลายนะครับเดี๋ยวนี้ร้านเครื่องเงินจะหน่อยนะไม่ค่อยหลายคือเก่านะครับ จะมีกระเป๋านี่เป็นกระเป๋าเงินพวกนี้เงินแท้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้การร้านเครื่องเงินจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเออ ส่วนมากก็จะเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเสื้อผ้าผ้าผ้าพื้นเมืองนะครับต่างๆเนาะ อ่านี่จะเป็นร้านเครื่องเงินที่ยังอยู่นะครับ ร้านเครื่องเงินอีกร้านหนึ่งที่ยังอยู่ ร้านสิริชัยนะครับ เอาร้านสีชัยร้านสีชัยนะครับ นี่ อ่าบรรยากาศ จะเกิดเงียบเหงาในช่วงนี้นะครับ
ส่วนมาก ที่ตาพวกผู้สาวละมานี่หลาย
อืมคุณยายมัน
อ้าวกรรมตายเขาถึงก็มาเออถึงก็มาละ
ขายกล้วยปิ้ง
คันโลกอัดดังมากนี่ก็ป้าบ่ได้คือเขา
อ๋อ คุณยายขายจังไดครับ
อันใดจ้า
กล้วยปิ้งอะจ้ะ
อันหาหน่วยยี่สิบจ้า
เอาเอาซอยยี่สิบบาทยายขายมาโดดหรือยังครับนี่
จ้า จ้า โอ้ยขายมาจะทาด้านยังบ่ทันอีกเจริญ
จ้าอืม
ป่านนี้ก็ยังเฮ็ด
อันนี้ก็ยังขายอยู่
ขายอยู่จังซี่ล่ะเจ้าของมันบ่มีเงิน
จ้า
อยู่บ่ได้
เออเอาเอาเอา
จ้า
อดทนสู้ๆไปยาย
สู้ๆนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ของก็แพงขึ้นแพงขึ้น
จ้า โอ้นี่สำสำล้อแบบรุ่นเก่าเลย
ออกเลขดูดูตัว
อืม แม่นว่ายายนี่ออกเลขรู้ดูนะเออนี่นี่นี่ครับห้องสองสองศูนย์สาม
จ้ะออกไปที่หนูกำลังนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าเราก็บ่ได้จักเที่ย ก็
จ้า
จ้า
หน่อยยี่สิบแบงค์ห้าสิบจ้า
จ้า
อ๋อมีข้าวเหนียวปิ้งกับมีนี่ขายขายอยู่นี่ทุกเทื่อแบบแม่ยายมาเถอะอืมครับครับ
จ้า ค่ะ เอาจ้ะ เงิน
อ่าทอนสามสิบบาทขอบคุณนะครับ
จ้า จ้า
จ้า <laughs> เอาแวะมาถ้าเสด็จกับแวะมาอุดหนุนคุณยายนำเด้อจ้านี่ครับ
ขายอยู่นี่ล่ะ
จ้า
ของแพงก็บ่ได้มาขายมันมันกล้วยมาขายเว้ย
ครับ จ้ามาเดินกันต่อนะครับ ตอนนี้จะเป็น อาคารท่าเรือเทศบาลเมืองหนองคายนะครับเราเคยพาเข้าไปเมืองหลายรอบแล้วแหละเนาะเอาแวะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าขึ้นเรือก็จะมาขึ้นอยู่นี่นะครับขึ้นเรือลงเรืออยู่นี่แล้วก็ในหลวงกับรัชรัชกาลที่เก้าเพิ่นเสด็จอยู่นี่นะครับ ในหลวงพร้อมราชินีนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านผ้าไหมแล้วก็ขายของที่ระลึกนะครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพกุดนาขามนะครับ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะครับตรงนี้ นี่นะครับบรรยากาศ อ่าเพราะว่าเขาพามาเมืองหลายรอบแล้วล่ะเดี๋ยวให้ชมคร่าวๆแล้วจะเดินไปทางโน้นนะครับ นี่ นี่เป็นผ้าพื้นเมือง ท่าเสด็จสุดเขตแดนที่เมืองหนองคายนะครับ อ่ะ พาออกไปพุ่น อืมมหาวิทยาลัยใจกันลายบ้านเชียง นี่จะเป็น อาหารแห้งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของไทยหนองคายนะครับ กุนเชียงหมูยอ น้ำพริกปลาร้า กล้วยทับกล้วยตาก นะครับ สินค้าหลากหลายสารพัดนะครับนี่แว่นตาครับว้าวแว่นตา อ่าอันนี้ ถ้วยจานชาม ผู้ใดกลับบ้านมาช่วงออกพรรษากะมีเวลากลับมาแวะนะครับที่นี่เพิ่นเปิดทุกมื้อแล้วเนาะแต่เช้าฮอด อ่าแรงๆนะครับสี่ห้าโมงแลงเนาะนี่นะครับ ผ้าพันคอสวยๆ อืมจะเป็นรองเท้า อืมร้านของเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวพายางต่อพูดนะครับ อืมนะครับอ่ะ อันนี้จะเป็นอาหารแห้งนะครับขนมขบเคี้ยวของต่างๆโอ้ บรรยายไม่ถูกจะเยอะมาก ทุกอย่างทุกอย่างนะครับ ลูกหยีบ๊วยสดอินทผลัมนะครับ อืม อืมข้าวจี่ลาวนะครับหกสิบบาทนี่ จ้า อ่ะก็จะยางไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องยางเป็นกิโลอยู่ครับ <laughs>
มันเป็นห้าส่วนหรือเป็นอะไร
อืมร้านนี้จะเครื่องใช้ไฟฟ้า อ่าอุปกรณ์ประดับยนต์ นาฬิกาไฟแช็ก แห้ง อืมของจากเมืองจีนนะครับ อืม
จ้าแล้วจ้าแม่พาไปซื้อเนาะลูกเนาะ
<laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยแอลเอาอยากได้ โอ้ร้านนี้สวยนะครับทำใหม่โอ้ยโคมจากเวียดนามสวยๆ อืมนะครับ ร้านปาเต้แซ่บนะครับร้านปาเต้แซ่บ นี่ปาเต้ อันนี้ร้านกาแฟเวียดนะครับร้านกาแฟเวียด อ่า กาแฟเวียด อ่า
ทำไมร้านแว่นตาไม่
จ้า ครับ กาแฟเวียดนี่จะร้านเครื่องเงินนะครับสวยๆอู้นี่เพิ่นมีกรอบครับหลวงพ่อพระใสงามงามเป็นเห็ดกรอบสวยงามหรูหราล้อมเพชรเงินแท้นะครับแล้วก็ ประดับเพชรนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่มีมีแต่กรอบสวยๆ
มาดูก็ได้นะคะ
อ่า
ดูข้างในก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่า นี่เครื่องประดับเครื่องเพชรโอ้ชอบชอบชอบ ชอบมากเลย เครื่องเพชรนี่จะโดดใส่เลย <laughs> มากหลายมากหลายเอา อยู่นานเดี๋ยวจะได้นี่จะเป็น หม้อกระมังจากเวียดนามจ้านะครับ นี่สินค้าหลากหลายนะครับ กระทะนี่ไปเฮ็ดไข่กระทะห้าใบสองร้อยเออก็บ่แพง โอ้สี่ใบร้อยก็มีอืม อืม อ่าช่วงนี้ ทัวร์ลงก็คึกคักแน่นะครับเออ กระเป๋าสวยๆ ดีจ้าขายดีไหมจ้า <laughs> ย่างไปย่างมาไม่รู้จะไปใส่ เออ จ้า <laughs> เอ อย่างเลาะก่อนอ่า อืมอันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเงินนะครับ เครื่องเงินสวยๆอ่ะ บางร้านก็ปิดไปเนาะเพราะว่ามันเงียบไปช่วงหนึ่งแล้วตั้งแต่โควิดนะครับพี่น้อง เออ นี่มีเสื้อพื้นเมืองนะครับสวยๆ อืมนี่นี่นี่เออน่าสนใจ นี่ชุดหม้อห้อมสวยๆนะครับ อืม
ทานเชิญได้นะครับมาทานข้าวก่อนไหมครับ ไปต้มใหม่ๆนะครับเด้อซื้อใส่ถุงใส่กล่องกลับบ้านกินที่ร้านได้เลยครับผม เด็กขมาเด็กขมาใครยังไม่กินข้าวแวะได้ครับนะผมเชิญนั้นได้เลยครับ
ครัวชมโขง
ทานอาหารร้านครัวชุมโขงได้นะครับ แวะกินข้าวก่อนไหมครับเชิญได้นะครับแหนมเนืองส้มตำปลาเผาไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาน้ำโขงอาหารไทยอีสาน
อ่านี่คือเครื่องครัวจากเวียดนามนะคะสวยๆ
จานเดียวตามสั่งต้มยำมีครบทุกอย่างครับผมแวะได้นะครับปลาน้ำโขงแท้ๆเลยครับ
อืมนะ ของสารพัดสารเพทุกอย่าง
เชิญครับท่านกดได้ครับ
<laughs> มีครบทุกอย่างไม่มีแต่เงินซื้อ
จะนั่งเย็นสบายน่านั่งกว่าครับผม
อืมกางเกง
เอาแม่เงินก็ได้
ขอขอเชิญหน่อยนะครับเด้อเปล่าเอาแหนมเนื้อส้มตำไก่ย่างก๋วยเตี๋ยว
อืม อืม
นั่งกินข้าวก่อนได้ครับร้านครัวชุมโขงยินดีต้อนรับนะครับอาหารและเครื่องดื่มหลายอย่างมีลูกค้าเลือกทานเลือกแซ่บเลือกอร่อยเลือกทานนะครับ